อยู่ที่บางสะเลเดี๋ยวจะมาลองวางรอบดักปูดู เดี๋ยวลองมาดูว่าทำยังไง นี่เราก็ต้องหาเหยื่อก่อน เหยื่อที่เราจะใช้ก็เป็นปลาทูวันนี้ลองใช้ปลาทูดูนะครับ ปลาทู มาหั่นครึ่ง นี่ หั่นครึ่งแล้วเราก็เสียบลงไป เดี๋ยวเราจะลองมาโยนวางเป็นจุดๆดูนะครับ ว่าบางสะเลจะมีตัวหรือเปล่า นี่เราอยู่ที่บ้านตะ บ้านตาบางสะเล นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองโยนเป็นจุดๆดู เดี๋ยวเชือกก่อน เพิ่งซื้อมาใหม่เลยเพิ่งลองด้วย หมดไหม ได้อยู่มั้ง โอเค นี่ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองโยนไปจุดๆดู อยู่ไหมเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ เอาหยิบหยิบมีดให้หน่อยมีด แล้วก็มัดไว้ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยว จะลองวาง วางรอบเป็นจุดๆดูว่า มันจะมีตัวหรือเปล่า ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงประมาณห้าโมง ลองทิ้งไว้สักพัก ช่วงห้าโมงเดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อมันจะมีตัวเข้าหรือเปล่า ตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ ร้อนไป ร้อนมาก นี่เดี๋ยวเราโยนไว้ข้างถังนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวนี้วันนี้ จะลองดูสักสามจุด ลองมาลองดูสักสามจุด ผมจะวางรอบไว้สักสามอันลองดูว่ามันจะมีตัวไหม เหยื่อใช้ปลาทูเป็นปลาทูสดนะครับ แต่แดดร้อนมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราละวางรอบ ไว้แล้วก็เดี๋ยวลองตกปลาดู ว่าปลามัน จะมีตัวเยอะหรือเปล่า มานี้เราเปลี่ยนมุมมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราลองวางฝั่งนี้ดู ทิ้งไว้สักสามจุด ลองดูว่าจะมีตัวไหม โอเค ตอนนี้เราวางไว้เรียบร้อยแล้วสามจุดเดี๋ยว ประมาณ เย็นๆประมาณห้าหกโมงเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะมีตัวไหม โอเคครับผม มาครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่า ปูจะเข้ารอบไหมเอาอันแรกก่อนเลย มาครับตามมาดูครับ ถ่ายลงไหมเนี่ย อืม มาดูกันครับ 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 ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราก็ จะโยนไว้เอาไว้ต่อ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
จนไปไกลๆอะ
นี่แหละได้อยู่อันที่หนึ่งอ่ะ นี่อันที่สอง เดี๋ยวเอาเบ็ดลง นี่นี่สองวันนี้ ถ่ายไปนี้ อันที่สองอันที่สอง ลุ้นลุ้น ก็ไม่มีอีกนะครับ เฮ้ย งงเทวะ ไม่เป็นไร
ต้องรอบดึกรอบดึกปูเข้ารอบดึก
เออ อ่ะลองดูพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราลอง
โยนไปไกลๆหน่อย
ลองมาดูกัน
นึกว่ามันไม่เข้ากินปลาทูวะ
ไม่รู้
มันต้องเป็นปลาปลาพวกเน่าๆวะปูมันกินอะ
เอออ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ เรามาดูกัน โอ้มันตั้งไว้นี่หว่าหรือยังไงวะ
มันต้องนอน
ก็ไม่มีนะครับ
ต้องผูกกลางวะ
เอาใหม่โอเคโอเค เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันใหม่นะครับ โอเคครับผมไม่มีเดี๋ยวโยนไว้ก่อน นั่นแหละ ก็ อ่านี่เช้าแล้วนะครับสรุปแล้ว ได้ ได้ปูม้าได้ลูกปูม้าตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหม ดักรอบไปสามอันได้ปูม้าตัวเดียว แล้วก็พอตื่นเช้ามาน้ำมันแห้งหมดเลยครับ ดูครับ
ไม่คุ้มค่าเหยื่อไม่คุ้มค่านั่นเลย
แห้งหมดเลยครับ แห้งหมด
ครับพี่ ไม่คุ้มค่าเหยื่อไม่คุ้มค่าที่ดักเลย
สรุปเลยนะครับ ได้ปูลูกปูม้าตัวเดียว เดี๋ยวเราก็ จะทำคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ